ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคตนะครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่สถานีตำรวจภูธรคูคตโดยพันตำรวจเอกเอกนิรุจ
กาย
วันสิริภักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูคตได้จัดโครงการตัดผมฟรีให้กับข้าราชการตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรคูคตเพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้านพันตำรวจตรีกชกรไซสสวัสดิ์สารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรคูคตกล่าวว่าตามที่มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาระดับตำรวจให้ข้าราชการตำรวจแต่งกายถูกต้องตามระเบียบตำรวจกำหนด
มีการ ตามระเบียบ ทุกวัน สถานี นี้เนี่ย ทำให้ ตัดผม ก็เลย ช่าง ตำรวจ
ให้มีการตัดผมสั้นตามระเบียบซึ่งพันตำรวจเอก
กับตำรวจ
เอกนิรุจวันสิริภักดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรคูคตเล็งเห็นว่าในช่วงนี้ตามคำสั่งของจังหวัดให้ร้านตัดผมปิดชั่วคราวจึงทำให้ข้าราชการตำรวจไม่สามารถไปตัดผมได้จึงได้ให้ดาบตำรวจธีระพงศ์วรวงศ์และสิบตำรวจตรีศักดิชัดหงทอง
สัปดาห์ ของ เกิดความ
ไปเรียนตัดผมแล้วนำมาตัดผมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดสถานีตำรวจภูธรคูคตและโครงการตัดผมฟรีนี้มีขึ้น1สัปดาห์ละ1วันโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เป็นสวัสดิการให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่แต่งกายอย่างเป็นระเบียบลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ที่ได้รับการยกเว้นนะครับก็ขอให้ท่านอยู่ที่
บาลกำหนดนะฮะแล้วก็ไม่เป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะฮะถ้าหากฝ่าฝืนเนี่ยมันก็มีตัวโทษมากำกับก็ขอให้ทุกคนให้ความร่วมมือกันด้วยครับจะได้สิ้นสุดการแพร่ระบาดเชื้อโรคโดยเร็วครับขอบคุณครับ
ผมนายดาบตำรวจธานินทร์รุดบุญปฏิบัติหน้าที่10 เวรสภ.คูคตครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับที่ กรุณาเอื้อเฟื้อข้าราชการ ที่จัดการโครงการดีๆมาให้นะครับ กรณีตัดผมข้าราชการตำรวจนะครับ ปกติก็จะตัดทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่ท่านมารับการที่นี่ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่ ทำการตัดผมให้กับข้าราชการและบุตรหลาน ของข้าราชการตำรวจ ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายของ ข้าราชการเองแล้วก็เพื่อความสะดวกเองด้วยเฉพาะช่วงนี้โควิด ซึ่งไม่สามารถหาร้านตัดผมได้ ก็ถือว่าเป็นโครงการดีเยี่ยมนะครับ ต้องขอบคุณผู้บัญชาครับที่ใส่ใจผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นอย่างดีตลอดมาครับผม
ครับผมร้อยตำรวจโทอุดรศรีโพกลางข้าราชการเกษียณ3 ปีแล้วครับ หาที่ตัดผมที่ไหนไม่ได้ก็ต้องมาอาศัยที่ โรงพักนี่แหละครับขอบคุณผู้กำกับ โรงพักคูคตด้วยนะครับ
ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับสภ.คูคตนะครับ ที่มีโครงการ จัดช่างตัดผมนะครับมาบริการให้กับข้าราชการตำรวจของสภ.คูคตครับโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วง โควิด -19 ครับ ไม่สามารถออกไปตัดข้างนอกได้ครับช่วงร้านตัดผมปิดแล้วก็ มาใช้บริการ ข้าราชการตำรวจภายในสภ.คูคต ครับผม
อ๋อทางเราก็มีโครงการตัดทุกวันพุธนะครับก็เวลาช่วงประมาณสัก10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาครับถ้าข้าราชการคนไหนว่างก็เข้ามาตัดได้เลยครับ หรือว่านอกเวลาก็ได้นะครับพอดีแบบ บางที มีการเข้าเวรมีการอะไรปฏิบัติภารกิจนะครับไม่ว่างช่วงเวลาที่เรากำหนดไว้ก็สามารถติดต่อแล้วก็ตัดได้เลยนะครับช่วงเย็นช่วงอะไรก็ได้ครับ